สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษครับผม แดดร่มลมตกเนาะ มาเล่าเกี่ยวกับการทำฝรั่งให้หวานไม่หวานอะไรอย่างเงี้ยมีคำถามจากพี่ๆ <laughs> ถามเข้ามาเยอะเหมือนกันเรื่องรสชาติของฝรั่งไม่นิ่งอะเนาะเดี๋ยวต้องเล่าให้ฟังเป็นไงเนาะก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษไว้ด้วยครับผมขอเชเว่นนิดนึง อยู่ในแปลงพอดี วันนี้ว่าง ก่อนแสงจะหมดก็เลยแวะมาถ่ายคลิปให้ ให้พี่ๆเอาไปประกอบการ ทำแปลงทำสวนฝรั่งของพี่ๆแล้วกันเนาะคือฝรั่งไม่หวานเนี่ย สาเหตุหลักๆเลยนะที่ต้อมเท่าที่ต้อมจดบันทึกวิเคราะห์มานะ คือการให้ปุ๋ยแล้วต้นไม้ไม่ได้กิน คือยังไงพี่ๆลองสังเกตฝรั่งที่ซื้อจากตลาด เอ่อเมื่อก่อนนะแม่ต้อมแม่ต้อมทำเก็บกระดาษร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นอะไรพวกนี้นะก็จะได้สายตั้งแต่แถว เขาเรียกอะไรมหาชัยไปยันถึงอัมพวาอะไรพวกนี้ก็จะมีสวนฝรั่งเยอะแม่เขาจะซื้อฝรั่งกลับมาติดมาแล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็นต้อมมันแทบจะไม่ค่อยกินเลยถ้าจะกินก็คือต้องมีพริกเกลือ ก่อนหน้าที่จะมาทำสวนฝรั่งเองนะถ้าจะกินต้องมีพริกเกลือยังไงก็ต้องจิ้มไม่งั้นก็จิ้มน้ำตาลเลยเพราะว่ามัน มันเป็นมันแก้วเลยมันแทบไม่มีรสชาติเลย พอมาทำฝรั่งเองเนี่ย ก็ เออเริ่มสังเกตตอนแรกที่เริ่มทำเลยนะเราเราเริ่มต้นจากอินทรีย์เนาะเรายังไม่ได้ใช้เคมีในตอนแรกนะ รสชาติฝรั่งดีมากเลย พ่อใส่แค่ขี้วัวแล้วก็พวกขี้เถ้าอะไรพวกเนี้ยแต่ต้นมันก็กระป๊อยกระแป๊ดนะลูกมันก็ยังไม่ได้สมบูรณ์มากเหมือนกับตอนนี้ที่มาทำ ในระบบ พี อาร์ เอ็ม อะเนาะคือเราก็สังเกตว่าเอ๊ะทำไมฝรั่งเราปลูกเองมันมันหวานกว่าวะ แล้วทำไมฝรั่งที่ซื้อตามตลาดไม่ค่อยหวาน พอเริ่มมาทำเริ่มเก็บข้อมูลก็เริ่มเข้าใจว่าเวลาเราให้ปุ๋ยไปแล้วเนี่ยต้นไม้เขาไม่ได้กินทุกธาตุ คือ ส่วนเราเนี่ยไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าไม่ใช้ยาฆ่าแมลงอะไรพวกนี้นะแล้วเราก็หลักสำคัญเลยคือเราจะคุมฟางห่มดิน เพื่อเอ่อเขาเรียกอะไรอนุรักษ์จุลินทรีย์หน้าดินแล้วก็ทำให้ดินใต้ต้นเนี่ยมันดีขึ้นไอ้ชั้นที่เราห่มดินตรงนี้แหละเป็นตัวอุ้มปุ๋ย พี่ๆลองนึกภาพตามมาเนาะเราใส่ปุ๋ยไปแล้วเนี่ยอย่างสมมุติว่าปุ๋ยหวานมีอะไรบ้างศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ไอ้ตัวปุ๋ยหวานนี่ก็เป็นประเด็นเหมือนกันนะศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์เนี่ยพี่ๆบางท่านใส่แล้วก็แบบเอ๊ะทำไมลูกเหลือง ลูกแบบติดสีส้มๆมีผิวมีถ้าใครทำฝรั่งไส้แดงถ้าใส่ศูนย์ศูนย์ห้าสิบเร่งมากเกินไปเนี่ยสีแดงด้านในอ่ะมันจะออกมาข้างนอกเพราะว่าในศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์มีกำมะถันไอ้ตัวศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์เนี่ยมีข้อดีคือเราใส่ไปปุ๊บ ภายใน สี่ถึงห้า วันเนี่ย รสชาติมันจะขึ้นมาที่ผลแล้ว แต่รสชาติมันจะไม่ค่อยธรรมชาติ แล้วมันทำให้ฝรั่งสุกไว มันเรียกง่ายๆว่าถ้าใส่ผิดช่วงฝรั่งแกนได้เลยผลฝรั่งแกนได้ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์นะนะ แล้วก็ศูนย์ศูนย์หกสิบเนี่ยต้องใส่ประมาณสิบ สิบสี่ สิบห้าวัน ถึงจะส่งไปถึงผลได้ถึงจะเพิ่มรสชาติได้เพราะฉะนั้นการให้ปุ๋ยเนี่ยพี่พี่ต้องดูช่วงจังหวะของปุ๋ยแต่ละตัวด้วยว่าเขาสามารถดึงขึ้นผลเนี่ยใช้ระยะเวลากี่วันต้นไม้ต้นฝรั่งเราเนี่ยสามารถดูดูดซับอาหารตรงนั้นนะ ให้ต้นนะภายในระยะเวลากี่วันไม่ใช่ว่าเราจะตัด เอ่อเราจะตัดอยู่แล้วสามสี่วันแล้วเราเพิ่งมาให้ปุ๋ยอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้ คืออย่างน้อยๆเราต้องสะสมอาหารไว้ให้เขาเขาให้เขาด้วย แล้วก็เรื่อง ธาตุอาหารต่างๆต้องรู้ระยะเวลาในการปลดปล่อย อย่างไนโตรเจนเนี่ย เราใส่ลงไปอะไม่เกินครึ่งครึ่งชั่วโมงเนี่ยเขาก็ปลดปล่อย ต้นไม้ได้กินแล้ว แล้วบางทีก็หายไปด้วยอ่าทีนี้กลับมาเข้าเรื่องไอ้เรื่องคลุมดินเนี่ยมันมีมันมีผลต่อ เอ่อ รสชาติของฝรั่งยังไง เวลาเราคลุมดินไปเนี่ยมันเวลามันย่อยสลายไปแล้วเนาะอย่างที่ต้อมใช้เนี่ยก็จะเป็นใบอ้อยพี่ๆไอ้เรื่องการคลุมดินเนี่ยใช้อะไรคลุมก็ได้ที่เป็นอินทรีย์วัตถุเนาะหญ้าเยื่อเศษยงเศษหญ้าอะไรได้หมดชั้นที่มันถูกย่อยสลายไปแล้วเนี่ยมันก็จะเปรียบเปรียบเสมือนหน้าดินใหม่เป็นอินทรีย์วัตถุที่ย่อยสลายแล้วแล้วเวลาเราใส่ปุ๋ยไปเนี่ยไอ้ตัวอินทรีย์วัตถุตรงนี้มันจะดูดปุ๋ยไว้ที่ตัวเอง ถ้าเอาให้ลึกจริงๆอ่ะมันมีค่าความมีค่าประจุไฟฟ้าของอินทรีย์วัตถุในดินด้วยปุ๋ยที่เราให้ไปเนี่ยมันเป็นบวกเป็นลบอะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ทำคลิปอธิบายลึกๆอันนี้แค่พูดคร่าวๆให้เข้าใจก่อนเนาะตัวปุ๋ยเนี่ยใส่ลงไปอ่ะสมมติว่ามันเป็นบวก ไออินทรีย์วัตถุในดินเนี่ยมันเป็นลบ มันก็จะจับปุ๋ยไว้แล้วมันก็จะค่อยๆปลดปล่อยให้ต้นไม้เราแต่ถ้าแปลงไหน หญ้าไม่มีเลยอ่ะไม่มีอินทรีย์วัตถุใต้ทรงพุ่มเลยใส่ปุ๋ยไปปุ๊บ อืมเขาเรียกว่าไงมันก็ไม่มีภาชนะในการ จับปุ๋ยไว้ไอ้ปุ๋ยตัวเนี้ยพอเราเปิดน้ำละลายปุ๋ยปุ๊บมันก็เลยอิทธิพลรากพืชไปมันก็เลยทรงพุ่มเลยรากรากขนรากแขนงรากฝอยเนี่ยที่จะคอยดูดซับธาตุอาหารเนี่ยมันก็เลยตรงนี้ไปต้นไม้ก็ดูดซับไม่ได้แต่ ธาตุบางธาตุต้นไม้ยังดูดได้ อย่างเราใส่อ่าสิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ดใช่ไหมแล้วพี่ๆบอกว่ามันก็มันก็ได้กินนะแต่มันก็ไม่เห็นหวาน คือตัวไนโตรเจนน่ะระยะเวลาการการ เขาเรียกอะไรการปลดปล่อยธาตุอาหารของไนโตรเจนน่ะมันไวกว่าโพแทสเซียม มันก็ทำให้ไนโตรเจนน่ะต้นไม้ได้รับต้นไม้ก็ยังเขียวอยู่แต่ตัวโพแทสเซียมเนี่ยต้นไม้มันดูดไม่ทันแล้วมันก็เลยช่วงจังหวะรากไปแล้ว มันก็ทำให้ไม่สามารถสร้างความหวานสร้างน้ำตาลสร้างอะไรได้แล้วจริงๆแล้วอ่ะ ความหวานเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ โพแทสเซียมอย่างเดียวโพแทสเซียมเนี่ยเป็นตัวเคลื่อนย้ายน้ำตาลที่ต้นเขาอะสังเคราะห์แสง ต้นไม้เนี่ยสังเคราะห์แสงอาหารอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพอสังเคราะห์แสงแล้วเนี่ยมันจะได้รูปเป็นน้ำตาล เป็นต้นไม้ใช้ใช้น้ำตาลในการดำรงชีวิตนะครับเขาสังเคราะห์แสงไปแล้วมันจะได้น้ำตาลมาเพื่อไปส่งไปเลี้ยงรากด้วยปลายรากก็ใช้น้ำใช้น้ำตาลในการดำรงชีวิต การสะสมอาหารเนี่ยหลังจากที่ต้นไม้มันใช้ไปแล้วมันเหลือเท่าไหร่มันถึงจะสะสะสมไว้ในกิ่งไว้ในท้องกิ่งไว้ในใบอะไรพวกนี้อีกทีหนึ่ง ทีนี้เราเราไปให้ เราให้ปุ๊บแล้วมันไม่มีภาชนะในการดูดซับปุ๋ยเนี่ยแล้วเรารดน้ำปุ๊บมันก็เลยอิทธิพลรากพืชไปทีนี้พี่ๆบางท่านก็บอกว่าก็ฉีดพ่นทางใบสิไอฉีดพ่นทางใบเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการรับรับได้ของพืชเนี่ยมันไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถ้าไปหางานวิจัยอ่านดูนะอันนี้ต้อมก็ไม่ได้บอกว่าต้อมเก่งมาจากไหนต้อมก็ครูพักรักจำเนี่ยอ่านงานวิจัยตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างแล้วก็เอามาปรับใช้ในแปลงการฉีดพ่นทางใบ เอ่อธาตุอาหารที่ต้นไม้รับได้รับเนี่ยแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอง ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ มันก็เหมือนคนนะคนเรากินอาหารทางปากกับต้นไม้มันกินอาหารทางราก การที่ต้นไม้จะสมบูรณ์ที่สุดคือการทำดิน ทำดินให้ดีเพื่อรากเขาจะได้ดูดซับธาตุอาหารได้เต็มที่ เพราะว่าถาดอ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ฉีดพ่นไปที่ใบเนี่ย ฉีดพ่นไปทางใบเนี่ย ธาตุอาหารบางตัว มันไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ถ้าอยู่นอกต้น ไม่เหมือนกับการอ่าลงดินนะ ถ้าลงดินเนี่ยมันเป็นประจุ พอเวลาต้นไม้ดูดไปเนี่ยมันสามารถเคลื่อนย้ายตัวเองไปได้เลย มันเคลื่อนย้ายกับท่อลำเลียงท่ออะไรไปได้เลย การพ่นที่ใบเนี่ยบางธาตุมันก็ไม่เคลื่อน มันก็ไม่เคลื่อนที่อย่างแคลเซียมโบรอนที่พี่ๆชอบเอามาฉีดให้ขั้วมันเหนียวนะฉีดไปที่ใบมันก็อยู่ที่ใบละใบเหนียวขั้วก็เหนียว แต่ผลก็ยังหลุดขั้วยังเหนียวอยู่เลย แต่ผลนั้นมันหลุดไปแล้ว อันนี้คือเหตุผลหนึ่งคือ พี่ๆเกษตรกรต้องทำความเข้าใจ ลักษณะของธาตุอาหาร แต่ละชนิดด้วยว่ามันมีเขาเรียกอะไรอะ ว่ามันมีวิธีการดูดซึมแบบไหน มันมีระยะเวลาการปลดปล่อยแบบไหน มันเคลื่อนที่ได้แบบไหน ถ้าอาหารบางตัวมันเคลื่อนที่ ถ้าอยู่ในดินเนี่ยแทบจะไม่เคลื่อนที่เลย ต้องมีตัวทำละลาย และอีกอย่างหนึ่งคือจุลินทรีย์เนี่ยมีหน้าที่ในการ ย่อยธาตุอาหารที่เราใส่ไปเนี่ยให้ให้กับต้นพืชเราด้วย มันไม่ใช่แค่น้ำอย่างเดียวในในในการทำละลายปุ๋ยตัวนี้ให้ต้นพืช ธาตุอาหารบางอย่างมันไม่สามารถละลายได้ด้วยน้ำมันต้องละลายด้วยจุลินทรีย์ เพราะฉะนั้นลองสังเกตดูนะ ใครไม่หวานนะ และยิ่งเป็นพื้นที่ดินทรายแล้วให้น้ำเยอะๆนะ พอให้น้ำไปปุ๊บมันละลายปุ๋ยเลย อิทธิพลรากพืชไปหมดอ่ะ มันก็ทำให้ต้นไม้ ผลที่ออกมาเนี่ยมันไม่หวาน เนี่ยแล้วก็ พี่ๆบางท่านก็ไปเทียบกับปลูก ไม้ล้มลุกอย่างแตงโมเมลอนอะไรเงี้ยเขาก็ให้ที่ใบ อันนั้นมันพืชล้มลุก แต่ถ้าไม้ผลแบบนี้นะมันต้องมีการสะสมอาหาร มันต้องมีการลำเลียงของอาหารธาตุอาหารมันจะเคลื่อนที่แบบไหนก็เราอันเนี้ยเราต้องต้องมีพื้นฐานนิดนึงถ้าจะทำเกษตรแบบ แบบปานีตอะคือต้องไม่ได้ทำเยอะนะต้องไม่ได้ปลูกแบบโอ้ เป็นสิบสิบไร่ต้องปลูก ปลูกแบบเราดูแลได้เราเราปลูกแบบพรีเมียมอะเนาะแล้วเราก็ขายแบบพรีเมียมเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเป็นเป็นสาเหตุที่ทำให้ฝรั่งเราไม่หวานเพราะว่า เราใส่ปุ๋ยแล้วเราก็ไม่รู้เลยว่าปุ๋ยเนี่ยมันมันหายไปไหนหมดอะ เราคิดแค่ว่าต้นไม้ได้กินทั้งทั้งที่มันไม่ได้กิน เนี่ยเพราะฉะนั้นการอนุรักษ์ดินหน้าดินใต้ทรงพุ่มใต้ต้นอะไรพวกนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะทำให้ต้นไม้แข็งแรงไม่ใช่หวานอย่างเดียวด้วยนะความเขาเรียกอะไรความสัมพันธ์กันระหว่างจุลินทรีย์ กับต้นพืชเนี่ยมีมากกว่าที่เราเห็นมีมากกว่าการที่มันไปย่อยธาตุอาหารแล้วปลดปล่อยให้ต้นไม้ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวต้องทำคลิปเล่าเรื่อง บันไดสี่ขั้นของการทำพืชทุกวันนี้เกษตรกรส่วนใหญ่ติดอยู่ที่เลเวลที่สองคือเราสามารถสร้างผลผลิตเพื่อจำหน่ายได้ ในปริมาณแล้วก็สามารถ control ปริมาณอะไรพวกนี้ได้แต่คุณค่าทางอาหารแล้วก็ความแข็งแกร่งความแข็งแรงของต้นพืชเนี่ย แทบจะไม่มีเลย เราเราจะเห็นว่าเนี่ยต้นฝรั่งปลูกสองปีสามปีต้องโละใหม่แล้วหมดอายุหมดอายุซึ่งจริงๆไม่ใช่ครับ เดี๋ยวว่างๆจะทำคลิปนี้เดี๋ยวขออนุญาตอาจารย์ก่อนพอดี อันเนี้ยได้ได้รับข้อมูลจากอาจารย์เป็ดเนาะที่อยู่ในเครือข่าย พี อาร์ เอ็ม เหมือนกันว่าการทำพืชให้แข็งแรงสมบูรณ์เนี่ยมันมีสี่ขั้น ถ้าไปถึงขั้นที่สี่ได้โรคภัยอะไรเกี่ยวกับพืชเนี่ยมันจะ ไม่แทบจะไม่มีเลยแล้วก็รสชาติจะดีมากรสชาติจะเป็นรสชาติจากธรรมชาติที่เป็นของผลไม้ชนิดนั้นจริงๆ ซึ่งมันอร่อยกว่าผลไม้ที่เราเร่งในการเจริญเติบโตเขาเยอะ เนี่ยเนาะเพราะฉะนั้นใครไม่หวานตอนเนี้ยฝรั่งแปลงใครไม่หวานลองห่มฟางคลุมดินดูครับทักสามเดือนนะพอสามเดือนอินทรีย์วัตถุในในอ่าชั้นแรกมันเริ่มย่อยไปแล้วถ้าใครไม่ไม่ใช้แบบ พี อาร์ เอ็ม นะแต่ถ้าใช้ พี อาร์ เอ็ม เร็วกว่านั้นแน่นอน อ่าอินทรีย์วัตถุชั้นแรกมันเริ่มย่อยไปแล้วทีเนี้ยเรามีภาชนะในการใส่ปุ๋ยในการเก็บกักปุ๋ยแล้ว เพราะทำไมต้อมถึงพูดว่าถ้า พี อาร์ เอ็ม ไวกว่านั้นตัวอ่าที่ต้อมใช้อยู่เนี่ย พี อาร์ เอ็ม เนี่ยตัวโซคอนเนี่ยมี คุณสมบัติเขาเรียก slow release คือจับทุกอย่างไว้ที่ตัวแล้วค่อยปลดปล่อยให้ต้นไม้ นั่นแหละคือสิ่งที่ต้นไม้ต้องการต้นไม้ไม่ได้ต้องต้องการปุ๋ยเยอะๆ โคมไปแล้วกินแบบ ฟุบฟับฟุบฟับเลยแต่มันค่อยๆกินมันค่อยๆอ่าปลดปล่อยให้ต้นไม้ทำให้ต้นไม้มัน การใส่โซคอนทำให้ต้นไม้เนี่ยได้รับประโยชน์จากปุ๋ยหรืออินทรีย์วัตถุ ต่างๆได้ได้ได้ไวที่สุด เนาะเดี๋ยวไว้ทำคลิปอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวมันจะยาวไปเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เราใครอยากใส่ปุ๋ยแล้วต้นไม้ได้ประสิทธิภาพได้รสชาติที่มันควรจะเป็นได้รสชาติที่มันดีกว่าฝรั่งที่เรากินตามท้องตลาดแล้วมันเหมือนมันแก้วทุกวันนี้ลองคลุมฟางห่มดินดูครับ แล้วก็การปริมาณการให้น้ำมีผลอ่ะอีกข้อหนึ่งปริมาณการให้น้ำมีผลเนาะก็อย่างที่บอกคือ เอ่อ การใส่ปุ๋ยเนี่ยถ้าไม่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 ใส่น้ำไม่ลดน้ำเขาเนี่ยปุ๋ยมันก็ไม่สามารถละลายให้ต้นพืชได้แต่บางบางที่ก็ใส่ให้น้ำจนแบบ มันละลายจนเกินไปจากปกติมันต้นไม้มันจะหากินห้าสิบเซนเนาะจากผิวดินลงไปหรือตามอิทธิพลรากพืชให้น้ำเยอะๆปุ๋ยมันก็ละลายเลยชั้นไปแล้วอย่างหนึ่งการให้น้ำเยอะเนี่ยทำให้ออกซิเจนในดินบริเวณทรงพุ่มเนี่ยต่ำรากจะไม่ค่อยขยายยอดจะไม่ค่อยเดินต้นจะเหลืองๆยอดก็ไม่ค่อยพุ่งอย่าลืมนะครับต้นไม้ต้องการออกซิเจนที่รากต้นไม้ก็ต้องการออกซิเจนเช่นกัน ทุกส่วนของต้นไม้ต้องการออกซิเจนเราเข้าใจว่าต้นไม้ต้องการน้ำต้องการความชื้นครับไม่ใช่ต้องการแบบน้ำท่วมตลอดเวลาแฉะๆลองสังเกตดูได้ใครมีแปลงยิ่งแปลงดินเหนียวนะยิ่งให้น้ำเยอะยิ่ง อนุภาคมันแน่นอะแล้วความชื้นมันอยู่ในในก้อนดินอะเยอะ อากาศมันก็ลงไม่ได้มันถึงสัมพันธ์กันนะดินดินดีคือดินที่มีอินทรีย์วัตถุห้าเปอร์เซ็นต์อ่ายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็น เป็นอะไรอ่ะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นอินทรีย์วัตถุอันนี้เท่ากับห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะอีกยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นอ่า อะไรวะลืม เอ่อน้ำกับอากาศ ความชื้นกับอากาศไอตัวอินทรีย์วัตถุนี่แหละเดี๋ยวจำไม่ได้อันนี้อะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> ขออภัยด้วยคือตัวอินทรีย์วัตถุเนี่ยจะเป็นตัวทำให้มันโป่ง โป่งโดยที่ อ่าอากาศที่ลงไปอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมแต่ถ้าอินทรีย์วัตถุน้อยมีแต่ชั้นดินมีแต่ความแน่นของอนินทรีย์วัตถุอะไรพวกนี้เวลาน้ำ ใส่น้ำลงไปปุ๊บดินมันแน่นความชื้นมันเยอะอากาศมันก็น้อยมันก็สัมพันธ์กันหมดเพราะฉะนั้นการทำดินให้ดีคือการไม่ปอกเปลือกเปลือยดินครับคุมฟางห่มดินแล้วรสชาติฝรั่งพี่ๆจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็การฉีดพ่นทางใบเนี่ยเป็นการ เหมือนการให้น้ำเกลือเป็นการต้อมจะฉีดพ่นทางใบเพื่อเน้นในการรักษาเท่านั้นในช่วงฟ้าปิดต้นไม้ สะสมอาหารไม่พอฟ้าปิด ไม่สามารถสังเคราะห์แสงด้วยตัวเองได้ต้อมถึงจะฉีดพ่นนะกับอีกอย่างหนึ่งก็คือฉีดพ่นเพื่อ รักษาอาการ อาการขาดบางอย่างของพืชอะไรพวกนี้เราถึงจะฉีดพ่นเพราะว่ารากเขาดูดซับไม่ได้แต่ถ้าต้นไม้สมบูรณ์แข็งแรงต้อมจะไม่ค่อยฉีดพ่นต้อมให้กับทางดินโอเคกว่าการผสมน้ำมาทางดินก็ได้แต่การฉีดพ่นเนี่ยเป็นการ เหมือนเหมือนน้ำเกลือที่ให้มันไม่ใช่อาหารหลักของพืชอ่ะมันแค่รักษาอาการแล้วก็สิ้นเปลืองด้วยเพราะว่าต้นไม้มันกินได้แค่ห้าเปอร์เซ็นต์เองจากที่เราฉีดพ่นไป เนี่ยเนาะก็ลองเอาไปปรับใช้ดูครับเดี๋ยวไว้รวบรวมข้อมูลแล้วทำคลิปละเอียดเรื่องเอ่อเลเวลในการทำพืชอาหารผลิตพืชอาหารยังไงให้สมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็ เอ่อเขาเรียกอะไรได้ได้ได้อาหารที่สุดยอดรสชาติเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีเนาะโอเคครับวันนี้ก็คลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์อยู่บ้างเนาะลองเอาไปปรับใช้ดู มันเริ่มต้นจากพี่ท่านหนึ่งเอาฝรั่งแตงโมไปปลูกแล้ว เขาจะตัดทิ้งแต่ต้นเขางามมากเลยนะแล้วแปลงเขาเป็นดินทรายก็ต้องรดน้ำทุกวันก็ให้เขาส่งรูปมาแล้วไปเห็นว่าเออแปลงเขาเนี่ยไม่ได้คลุมฟางห่มดิน แล้วรสชาติมันไม่ดีเพราะว่าน้ำเนี่ยมันตัวทำลายให้ปุ๋ยมันมันหายออกไปหมดอ่ะก็เลยแนะนำพี่เขาว่าถ้าพี่อยากปลูกพันธุ์ใหม่ที่แบบรสชาติแน่ๆนิ่งกว่านี้ก็จะมีพันธุ์เดียวแหละหงจ้วนสือปลูกง่าย รสชาติค่อนข้างเข้มข้นแต่ถ้ายังให้น้ำกับทำแปลงแบบนี้อยู่ต่อให้หงจ้วนสือก็จืด มันอาจจะหวานก็แตงโมขึ้นมาหน่อยแต่มันก็ไม่ได้มันไม่ใช่รสชาติของหงจ้วนสือที่มันเข้มข้นจริงๆก็เลยแนะนำพี่ว่าถ้าถ้าไม่ต้องมาไม่อยากให้ตัดทิ้งเสียดายต้นสวยมากเลย ลองคุมฟางห่มดินดูแล้วสามเดือนลองมาดู จริงๆเนี่ยเนาะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆไม่มากก็น้อยนะสักคนเดียวต้องก็โอเคแล้วโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษไว้ด้วยวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับฟ้ามืดมาเลย คุยแล้วเพลินไปแล้วสวัสดีครับ